ขึ้นดีขึ้นพัฒนามากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งถึง 3G 3G เป็นจุดสมาร์ทโฟนเข้ามาอย่างมากมาย ก่อนหน้านั้น 2G ทุกคนก็มีความสุขแต่ G เข้ามาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นสมาร์ทโฟนมากขึ้นนะครับ ใช้คำว่า Digital for Thai คนไทยทั้งประเทศนะครับ Digital for Thai ซึ่งจะพูด 3 ประเด็นด้วยกันนะครับ ในเมื่อปีที่ผ่านมา 2016 2016 เป็นการเปลี่ยนผ่านในเรื่องของการใช้นะครับบริการโทรคมนาคมนะครับจาก 2G มาเป็นสมาร์ทโฟนที่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ค่อยๆยังฝึกใช้อยู่ก็ประมูลความถี่ 900 ที่แข่งขันประมูลหามรุ่งหามค่ำรายได้ตรงนี้ไปนะครับ ที่จะเอาไปพัฒนาประเทศ 70,000 กว่าล้าน จึงต้องเพราะต้องการให้ใช้ความถี่นี้